สวัสดีครับผมแอปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีงานติดครอบไกก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายเป็นวิดีโอไว้ เผื่อเพื่อนๆหรือนาๆท่านไหนที่ชื่นชอบหรือสนใจในหน้าไม้ยิงปลาจะ นำไปเป็นแนวทางในการทำงานต่อไปนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นครอบไกแบบดามคอนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องแกะร่อง ให้ได้เป็นแนวโค้งตามกับ กับตัวครอบไกความยากก็จะอยู่ตรงที่แกะให้พอดีเนี่ยครับ ก็สำหรับเครื่องมือที่ผมใช้ก็จะมี ครบเลยครับทั้งซิล ทั้งตัว trimmer แล้วก็ตัว milling ผมก็จะใช้สามส่วนประกอบกัน แล้วก็แกะออกมา ให้ค่อนข้างพอดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองติด แต่ว่ามันจะยากตรงที่เรานอกจากแกะแนวโค้งแล้วเนี่ย หัวกับท้ายเนี่ยต้องแกะให้ให้ระยะสุดมันพอดี ถ้าใครเคยติดจะรู้ครับว่าไอ้ครอบไกดามคอเนี่ยติดค่อนข้างยากเลยแหละ เพราะว่าตอนที่เราวัดไว้เนี่ยขีดเส้นไว้กับตอนที่แกะเนี่ยครับ มันจะต้องแกะให้สั้นกว่าที่แนวขีดเส้นไว้ค่อนข้าง เยอะ เพราะว่าตอนที่เขายุบลงไปแล้วเนี่ย แนวแนวของ ของตัวเส้นเนี่ยมันจะเหลือเยอะ ถ้าแกะตามแนวเส้นพอดีเนี่ย ร่องจะจะยาวกว่าตัวครอบไกนี่นะครับ ก็พอดีผมเจาะไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวก็จะยึดตัวแรกให้ดู ก็ปกติถ้าเป็นผมผมก็จะ ดัดให้ตัวนี้โค้งโดยปลายกระดกกันหน่อยๆนะครับ เพื่อที่จะ ให้เกิดแรงกดตรงบริเวณคอคอเขาจะได้สนิท ก็จะไล่ใส่ไปทีละตัวนะครับ ก็ใส่ตัวแรกเสร็จแล้วก็ตัวที่สอง งานจะสนิทหรือไม่สนิทเนี่ยขึ้นอยู่กับการแกะล้วนๆเลยนะครับ การการแกะนี่มี ความสำคัญมาก ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวครอบไกแบบดามคอนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปในตัว ตัวไก โอเคครับพอใส่เข้าไปแล้วก็จะพอดีกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะมาแต่งหาระยะให้ให้ตัวไกกับครอบไกเนี่ยพอดีกันอีกสักนิดนึง ก็ งานก็จะออกมาค่อนข้างโอเคแล้วครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ